ผ้าขาวม้าเป็นภูมิปัญญาไทยที่อยู่คู่กับคนไทยมานาน แต่ปัจจุบันการใช้งานในชีวิตประจำวันเริ่มลดน้อยลง การนำผ้าขาวม้ามาประยุกต์เข้ากับกางเกงกีฬาจึงเป็นแนวทางที่ช่วยเชื่อมโยงรากเหง้าวัฒนธรรมกับวิถีใหม่อย่างลงตัว กางเกงกีฬาที่ผสมผสานผ้าขาวม้าไม่เพียงเพิ่มความสวยงามและเอกลักษณ์การสวมใส่ แต่ยังช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผ้าขาวม้า จุดเด่นของสินค้า หนึ่ง มีเอกลักษณ์ความเป็นไทย สอง ผสมผสานความดั้งเดิมกับความทันสมัย สาม ช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สี่ สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับผู้ผลิตพื้นบ้าน สวมใส่สบายและใช้งานได้จริง ออกแบบให้เหมาะกับการออกกำลังกายและกิจกรรมต่างๆ
โดยกลุ่มเป้าหมายจะเป็นวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ที่ชอบแฟชั่นแนวสตรีท คนรักการออกกำลังกาย นักเรียน นักศึกษา ผู้สนใจวัฒนธรรมไทยที่อยากลองใส่ร่วมสมัย นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะชาวต่างชาติ แล้วก็ตลาดแฟชั่นท้องถิ่น หรือสินค้าโอท็อป สินค้าและบริการมีสินค้าที่เป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์สื่อถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ แม้จะไม่ได้เป็นลายสำหรับออกกำลังกายโดยเฉพาะ นอกจากนี้ยังสามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวัน สั่งทำเป็นแบบพรีออเดอร์ตามรูปลาย หรือแบบที่ทางร้านได้ออกแบบไว้ให้ หรือลูกค้าสามารถปรับแต่งได้ตามสินค้าความชอบของลูกค้าเอง
การวิเคราะห์ตลาด หนึ่ง กลุ่มเป้าหมาย วัยรุ่นและคนรุ่นใหม่ที่ชอบแฟชั่นสปอร์ตและต้องการเอกลักษณ์ตัวเอง สอง คู่แข่ง คู่แข่งหลักคือแบรนด์กีฬาชั้นนำที่ขาดเอกลักษณ์ไทย สินค้าท้องถิ่น หรือ โอท็อป สาม แนวโน้มตลาด ตลาดแฟชั่นไทยร่วมสมัยและกางเกงกีฬากำลังเติบโต สินค้าที่มีเอกลักษณ์และใช้งานได้จริงมีโอกาสสูง แผนการตลาด ออนไลน์ คัสตอมไมเซชันแพลตฟอร์ม พรีออเดอร์โมเดล โซเชียลมีเดียมาร์เก็ตติ้ง คอลแลบเรชั่น อินฟลูเอนเซอร์มาร์เก็ตติ้ง
แผนการผลิตใช้วัสดุจากชุมชนท้องถิ่น เช่น ผ้าขาวม้าทอมือ ตัดเย็บด้วยความประณีต เน้นคุณภาพและความละเอียดทุกขั้นตอน ผลิตตามคำสั่งของลูกค้าหรือการพรีออเดอร์ ลดสต็อกเกินความจำเป็น ตรวจสอบคุณภาพทุกชิ้นก่อนส่งถึงมือลูกค้า แผนการเงิน ผ้าขาวม้าราคา หกสิบถึงสี่สิบ บาทต่อผืน ผ้าโพลีเอสเตอร์ หนึ่งร้อย บาท ค่าตัดเย็บค่าแรงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ บาท ค่าบรรจุภัณฑ์โลโก้แบรนด์ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท ค่าการตลาดการขนส่งเฉลี่ย สิบถึงยี่สิบ บาท และราคาต้นทุน สองร้อยถึงสองร้อยหกสิบ บาทต่อหนึ่งตัวครับ ราคาขายขายภายในชุมชน ต้นทุนเฉลี่ยต่อชิ้น สองร้อยสามสิบ บาท ราคา สามร้อยสามสิบ บาท กำไรต่อชิ้นประมาณ หนึ่งร้อย บาท ผลิต ห้าสิบ ชิ้น กำไรสุทธิแล้วประมาณ ห้าพัน บาทครับ ขายออนไลน์นะครับ ต้นทุนเฉลี่ยต่อชิ้น สองร้อยสี่สิบ บาท ราคา ห้าร้อย บาท กำไรต่อชิ้นประมาณ สองร้อยหกสิบ บาท ผลิต ห้าสิบ ชิ้น กำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ
ประเมินความเสี่ยง ความเสี่ยงด้านวัสดุ ผ้าขาวทอจากชุมชนอาจมีปริมาณจำกัดหรือราคาแพงขึ้นอยู่ตามฤดูกาล มาตรฐานอาจจะขาดตลาดล่างบางช่วง ขาดตลาดบางช่วง วิธีลดความเสี่ยงสร้างความสัมพันธ์กับผู้ผลิตในชุมชนหลายรายและวัดจุ สอง ความเสี่ยงด้านการผลิต การเย็บอาจมีเวลาส่งมอบช้า สาม ความเสี่ยงด้านการตลาดลูกค้า ลูกค้าอาจไม่สนใจสินค้าหรือแต่งเอง หรือมีราคาสูง การขายออนไลน์เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายไม่เต็มที่ สี่ ด้านความเสี่ยงด้านการเงิน ต้นทุนพิเศษของผ้าทอมีค่าประณีตสูง หากขายไม่หมดอาจเกิดปัญหาเงินหมุนเวียนเล็กน้อย